สองค่ะ
โอเค
สามสองหนึ่งอ่ะเรื่องความภาคภูมิใจก่อนเลยค่ะพี่ดูค่ะหนึ่งในผลงานของเราเข้าไปสิบห้าเรื่องในออสการ์
ครับ อ๋อหลานม่าใช่ไหม
หลานมาหลานมา
เออก็ก็ได้ได้ติดตามข่าวผมว่านี่ก็ทะลุความเขาเรียกอะไรทะลุความ ความตั้งใจไปไปเยอะตอนแรกนึกว่าจะแบบอ๋อได้เสนอชื่อเข้าชิงจากประเทศไทยเรื่องเรื่องนี้ก็ดีใจแล้วแต่คราวนี้พอเข้าไปแล้วเขาบอกว่าการเข้าไปอยู่ในสิบห้าตัวเลือกสุดท้าย
อืม เออ อืมอืม ค่ะ
ก่อนจะเป็นห้า สิบห้านี้เราก็ยังไม่เคยเข้าไปอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่
ยังยังไม่เคยมีหนังไทยเข้าไปอยู่แล้วก็เอ่อเป็นเป็นความรู้สึกที่ดีครับผมว่าวันนี้ก็
ใช่ค่ะ
ก็ก็ถือว่าชนะ ชนะในใจของทุกคนแล้ว
เออ
ครับ
สำหรับตัวพี่ดูพี่ดูมีความคาดหวังไว้ว่าสักครั้งหนึ่งหนังไทยมันจะได้ไป พังอาจอยู่บนเวทีออสการ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อผมมีความรู้สึกว่า เรา เราไม่ใช่เฉพาะเรื่องหลานม่านะครับก่อนหน้านี้เราก็มีหนังดีๆหลายเรื่องที่เรารู้สึกแบบประทับใจขนลุกแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้ไม่ได้ด้อยกว่าชาติไหนแต่ก็ไม่เป็นไรล่ะแน่นอนทั้งคนทั้งโลกก็มีของดีของตัวเอง
เออ อ่า
ก็ก็ไม่เป็นไรสักวันหนึ่งมันก็จะต้องมีวันนั้นแหละเหมือน
เออ
เหมือนตอนเหรียญทองโอลิมปิกวันหนึ่งเราก็ต้องมีได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ต้องได้เหรียญแรก
ใช่ครับก็เอาเอาใจช่วยกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าหนังไทยไม่สามารถไปต่อได้ด้วยอ๋อได้รางวัลนี้ได้แต่แต่มันจะไปต่อได้ด้วยมีคนไทยดูครับ
อืม เออ
ก่อนแล้วเสร็จแล้วคนนานาชาติช่วยกันดูมันก็ก็ทำให้ไปต่อได้เป็นกำลังใจให้คนทำหนังทุกคนนะครับ
ในฐานะที่พี่ดูแบบว่าอยู่ประสบการณ์ในแบบการแสดงในวงการอะไรเงี้ยมานานพี่ดูมองว่าอะไรหลานมาทำให้แบบไปชนะแบบสายตาของคนต่างชาติแล้วแบบเข้าไปเวทีระดับโลกได้ค่ะ
ครับ เอ่อคือผมไม่ได้เก่งในเรื่องการ วิเคราะห์หนังหรืออะไรนะครับแต่แต่ความรู้สึกผมในฐานะคนดูคนหนึ่ง
เออ
ผมชอบประโยคนึงของของ หนังกำลังภายในอะครับ
เออ
ผมผมอ่านหนังสือกำลังภายนิยายกำลังภายในจีนนะครับ
เออ
มันมีประโยคนึงที่น่าสนใจผมว่าตรงกับหลานมาก
อืม
สูงสุดคืนสู่สามัญ เราเราพัฒนาความซับซ้อนเทคนิคขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเหมือนมือกระบี่ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ
เออ
มีท่าที่พลิกแพลงไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งกลายเป็นท่าที่ ดูเบาๆดูดูดูทำแบบธรรมดาดูทำแบบไม่ได้พยายามจะเค้นไม่ได้พยายามจะ ขยี้แต่มันเกิดสิ่งนั้นขึ้น อย่างไม่น่าเชื่อคือความซาบซึ้งความประทับใจที่ไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกดันนะไม่ได้ถูกเข็นให้แบบแกต้องไป
อืม
หลานม่าไม่ได้สร้างมาให้ร้องไห้นะครับ
อ่ะ
หลานม่าสร้างมาให้ ให้แล้วแต่คุณนะคุณหลายคนซาบซึ้งไม่ได้ร้องไห้หลายคนร้องไห้ก็ก็แล้วแต่ผมผมมีความรู้สึกว่านี่แหละ มันมันสูงจนคืนสู่สามัญเลย
เออ
ครับ
มีความภาคภูมิใจแค่ไหนในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในนักแสดงในเรื่องด้วยค่ะ
ก็มากครับมากมากครับมากอยู่แล้วดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งที่ที่เป็นองค์ประกอบเล็กๆส่วนหนึ่งที่ทำให้มันไปอยู่ตรงนั้นครับ
อืม อืม เออ อ่ะถามเรื่องลูกชายนิดนึงนะคะเมื่อกี้เห็นน้องเอมก็มาให้กำลังใจคุณพ่อด้วย
ตรงนี้ซื้อป๊อปคอร์นอยู่
เออ เห็นแฟนคลับรุมถ่ายรูปอยู่
อ๋อเหรอเหรอ
ทุกวันนี้นี่งานนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะพี่ดูขาคนสนใจน้องเอมเยอะมาก
ก็ก็ติดตาม งานเขาจะ เท่าที่ถามดูปีหน้าได้ชมแน่นอนครับ
เออ
ละครของเขาครับ มีเก้าตอนเท่านั้นครับ
<laughs> ห้ามไปติดตาม
แต่แบบแต่เข้มข้นนี่ไง
เออ
เอ็ม
อ่ะมาหาคุณพ่อหน่อยลูก
นี่แม่มัน <laughs> นั่นแม่นั่นลูก
เห็นบอก เห็นที่บอกเอ็มบอกว่าทุกวันนี้นี่คุยภาษาเดียวคุณพ่อรู้เรื่องแล้วเมื่อก่อนไม่เข้าใจคุณพ่อทำงานอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ใช่รู้เรื่องรู้เรื่อง
มีปรึกษาอะไรกันบ้างไหมคะพี่ดูขาให้
เอ่อไม่ตอนนี้ มันเหมือนกับเราเราจะไม่ต้องอธิบายกันเยอะสมมติ เอ็มมาบอกว่าวันนี้เขาแสดงเขาเหนื่อยมากเขาเจออุปสรรคอันนั้นอันนั้นผมก็บอกว่า ไม่ไม่ต้องห่วงพ่อทายไว้แล้วว่าลูกต้องเจออุปสรรคเพราะว่าคนที่เก่งกว่าพ่อคนที่พ่อรู้สึกว่าเล่นละครเก่งๆเขายังเคยเล่าให้พ่อฟังเลยว่าโอ้โหวันนี้เขาเขาเล่นแล้วเขาไม่ เขาไม่ เขาไม่ได้รู้สึกมันง่ายอีกเลยอ่ะทั้งนั้นที่บทแบบนี้มันเขาทำมาได้เยอะอยู่แล้วมันง่ายสำหรับเขาแต่มันก็เหมือนกีฬาที่วันหนึ่งคุณเป็นนักวิ่งแล้ววันหนึ่งคุณเฮ้ยทำไมวิ่งไม่ออกเลย
เออ
วันหนึ่งคุณวิ่งเร็วกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ของทุกอย่างถ้าเป็นมนุษย์ มันจะไม่ออกมาเป๊ะๆเหมือนเครื่องจักรผลิต
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าทุกวันจะได้อย่างนั้น
อืม
ก็ก็ต้องทำใจและพยายามต่อไปก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องท่องไว้ว่า ใครๆเขาก็เจอไม่ใช่ฉัน
อืม
อะไรวะฉันลำบากคนเดียวไม่ใช่ใครๆก็ลำบาก
พี่หนุ่มมีใครตะขาบไหมคะ
ไม่มีผมไม่มีตะขาบ
<laughs> ไม่มีใครวิชาเลยคือให้ลูกแบบเรียนรู้เองเจอเอง
เจอ
เคยเคยแบบว่าไปกองไปไปไปแอบดูอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ไปกองอะไร
ไม่เคยไปครับ
อืม
แล้วจะไม่ทำด้วยครับ
ทำไมครับพี่หนุ่มเพราะอะไรอยากให้ลูกแบบพยายาม
เอ่อ ไม่ผม ผมมองเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งเราต้องเคารพใน ในในสิทธิ์ของเขาว่าเขากำลังไปทำสิ่งนี้ถ้าคุณถ้าคุณไปแล้วรบกวนสมาธิคุณก็ไม่ไม่ไม่เคารพในสิทธิของคนอื่น ใช่ไหมตอนตอนลูก ทำพิธีกรครั้งแรกในรายการของผมเองอ่ะ ผมให้เขาสัมภาษณ์ชาลีชัปปุยอ่ะนักฟุตบอลเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เขาบอกว่าได้ตอนนั้นเขาแปดแปดเก้าขวบมั้งหรือสิบขวบหรือสิบสิบอะไรเนี่ย เขาบอกว่าได้แต่พ่อต้องออกไปจากกองถ่าย
อ๋อ
เพราะเขาเขาทำไม่ได้ถ้าผมยืนดูอยู่
อืม
อาจจะมีความเกรงความประหม่า
เขินอ่ะเอออะไรอย่างนั้นล่ะเราก็เข้าใจอ่ะเราเข้าใจ
เออ
เราเข้าใจ
แล้วลักษณะบรรยากาศในกองอะไรเงี้ยเขาเล่าให้เราฟังไหมครับว่าบรรยากาศในกองเขาเป็นยังไงบ้างแล้วมันเหมือนกับเรายังไงไหม
เขาก็เล่าครับเขาก็เล่าว่าว่าตื่นเต้นยังไงเขาพยายามยังไงเขา เขาต้องพยายาม ให้ให้เยอะกว่าคนอื่นเพราะว่า เอ่อต้องยอมรับว่าทั้งกองถ่ายโทษ ทั้งกองถ่าย ทุกคนมีประสบการณ์ มีวิชา
อืม
มาจาก
เรียนอยู่
เคยเล่นบ้างแล้วอะไรก็แล้ว
ค่ะ
ของเขาศูนย์ทุกตารางเลย
อืม
คุณนึกไหมเคยเล่นเรื่องอะไรมาบ้างไม่มีเคย
เออ
เล่นละครเวทีอะไรเป็นพิเศษไม่มีเคยไหมไม่มีไม่มี
อืม
แล้วเขากด
เอกละครไหมเรียนด้านนี้มาเลยไหมไม่ ก็ต้องพยายามเรียนเรียนเยอะเวิร์กช็อปเยอะ
อืม
ก็ก็พยายามเยอะซ้อมเยอะ
ค่ะ
แต่พี่ดูไม่ได้ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแนะนำอะไรอย่างเงี้ยเขาใช่ไหม
ผมแนะนำไม่ได้ผมไม่เก่งพอครับ เดี๋ยวมันไปแนะนำแล้วมันไปตีกับเขามีเขามีอาจารย์ที่ ทำด้านนี้อยู่แล้วเขาเขาเขาสอนครับ
แล้วเขากดดันไหมคะด้วยความที่เป็นลูกของพี่ดู
อ๋อเรื่องเป็นลูกไม่ไม่กดดัน ผมยืนยันว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ ผมบอกว่าทำไปพ่อก็ไม่ได้เก่งอะไร พ่อแค่พยายาม
โอเคขอบคุณค่ะพี่ดูค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
insert นะคะพี่ดูค่ะ พี่ดูขออนุญาตภาพนิ่งนะคะกล้องนี้นะหนึ่งสอง
เขามาให้ไหม เขามาเขามาให้ไหม
ขอบคุณค่ะ
เขาเขามาให้ไหม พี่ดูขออนุญาต
แน่พี่แน่
สัมภาษณ์ครับผม ให้น้องก่อน พี่ดูให้น้องให้น้องก่อน เดี๋ยวก็ยัง บอกไปก่อน
นะครับพี่ดู โอเคครับหนึ่งสอง รูปหนึ่งครับมองกล้องนะครับ
เข้ามาครับ
อ่ะของอื่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้เนี่ยค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
ขออนุญาตไปด้วยครับผมหนึ่งสองสามครับตัวดินนะครับผมหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
เหนื่อยเหนื่อยตรงแอร์มันไม่เย็น
ข้างล่างนะครับอินเสิร์ตข้างล่างนะครับ
ไม่ลงมาเหรอ เอ็มซ้อนมอเตอร์ไซค์มาจากคอนโด